สวัสดีครับวันนี้ผมเปียกหนูย่าคิงเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นกิจกรรมอียิปต์นะครับโอ้โห คนโคตรเยอะผมหนีเปิดคลิปก่อนเนี่ย ไปเดี๋ยวผมเล่นให้ดูดีกว่า โอ้คน น่วงๆเลยนะ อ่ะโอ้โห ผมต่อยไม่ค่อยเก่งนะ นะครับ มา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  โอ้ ดูบอลดิผมบอลเราไม่รู้ว่าผมเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ ผมไม่ค่อยถนัดเล่นอย่างนี้อ่ะ กิจกรรมก็ประมาณนี้อ่ะ โหคนโคตรเยอะครับ ผมเล่นไม่ไหวจริงนะไอ้ผมอยู่สีฟ้านะ กิจกรรมนี้ก็จะมีสีฟ้าก็สีแดงนะครับเนี่ยผมผมตีผมอยู่สีฟ้านะแต่สีฟ้าก็จะเป็นชุดแบบที่คาดหลังเงี้ยครับแต่สีแดงจะเป็น เป็นตัวละครแบบ เหมือนเหมือนมาเฟียผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อ่ะดูดูดู ดูผมเล่นดูผมเล่น ผมเล่นโคตรกาก ทุกคนดู ไม่ไม่ไหวจริงนะทุกคน มันหน่วงมากผมไม่ไหวอะเอาเกิดใหม่ได้มาเล่นบอลนะ ตีครับ มาเล่นบอลผมพอเล่นได้อยู่นะ แรงอยู่ครับแรงอยู่เล่นบอลอะ ผมก็ผมไม่ชอบ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบต่อยตีนะทุกคน จะต้องเล่นแบบแบบนี้แบบนี้แหละใครขึ้นไปอยู่ข้างบนวะ ปีนขึ้นไปดูดีกว่า คือเป็นได้ไงอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาใช่แอดมินหรือเปล่า ดูก่อนนะ เอาเอาบักบัก เอาเอาขึ้นมา อ่าเอาเฉย ปรับจอเฉย เราไม่บอกต่อ ผมบอกไม่ค่อยได้จริงดูดิ ทุกคนนะครับ โคตรหน่วงนะครับนี่ครับโอ้โหดูในแผนที่นะครับโอ้โห สีแดงสีสีน้ำเงินสีแดงเป็นแถบนะครับ คือในคลิปคือแบบหน่วง คือในเกมโคตรหน่วง เล่นไม่ค่อยไหวจริงครับ เนี่ยตะลุมบอลอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องหนีไปก่อนเนี่ย เนี่ยครับคนโคตรเยอะโคตรหน่วงอ่ะ ไม่ไหวจริงอ่ะ แล้วคนดู คนโคตรเยอะ ไม่ไหวจริง แล้วสีแดงก็จะเป็นสภาพนี้ครับเนี่ยงานงานมาเฟียอเมริกาไม่รู้ อันเขาทำมาคนต้องรู้แหละ ดูดิตัวโรงพยาบาลเนี้ยโคตรหน่วงอ่ะ ผมไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวผมตี เดี๋ยวตอนนี้ผมตีตีสวนไป นี่ผมดมตีสวน นะ ไปต่อ ไปละผมหนีละผมหนีละผมไม่ไหวผมหน่วงจริง คือแบบมันหน่วงมากอะ แต่ตรงนี้ก็มีคนตีกันนะ ผมเล่นไม่ค่อยไหวค่ะแล้ว คือมันหน่วงนะโทรศัพท์ผมเก่าด้วยไง โคตรของโคตรหน่วงอะ ดีครับ ผมวิ่งเข้าไปแล้วหน่วงโคตรหน่วงจัดอะถ้าผมวิ่งเข้าไปอะ กิจกรรมก็มานี่แหละครับไม่มีอะไรมากอะก็เหมือนเหมือนลุมตีกันอะเหมือนเอายกพวกตีกันนะครับ แต่ไม่รู้นะใช่พวกเด็ก เป็นเป็นเมียมาเฟียตีกันนะครับนะครับพอเดินเข้าไปโคตรหน่วง เออผมลืมบอกไปว่า ถ้าเล่นกิจกรรมถ้าเล่นกิจกรรมไม่กระชาโอ้เล่นไม่ค่อยได้เลยว่ะ มีคนมาขัดอะ เล่นกิจกรรมแล้วได้กาชานะครับได้กาชาฟาร์มบล็อกสิบห้าก็อีเวนต์อีเวนต์บล็อกสิบห้านะ ตาย ไม่ไหวจริง แล้วก็จบละเดี๋ยวตัดไปตอนจบเลย นานกว่า โอเคจบไปแล้วครับโอ้โหโคตรมันอะ แต่โทรศัพท์ผมไม่โคตรกาก ตอนนี้นี่ครับก็ได้กาชามา เนี่ยฟาร์มบล็อกแล้วก็อีเวนต์บล็อกนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเปิดให้ดูก็ได้นะครับ เนี่ย จะใช้แต่กู นะครับ อ่ะอ่ะอ่ะจะจับเอง แล้วก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ